สวัสดีค่ะ ไมค์ ภัทรเดชสวมบทหนุ่มนักเรียนนอกต้นเหตุของความรักความแค้นในละครคมพยาบาทค่ะ
หน้าให้ทัดเทียมของกู
คมพยาบาทละครดีอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนรอชมกันอยู่
ด้วยการจับผู้ชายรวยๆ
เวอร์ชันนี้ได้หนุ่มหล่อไมค์ ภัทรเดชมารับบทเลอสัน หนุ่มนักเรียนนอกเพียบพร้อมทั้งหน้าตาและฐานะ เขาคนนี้ล่ะค่ะชนวนไฟพยาบาทในใจของเปีย สาวโมโหร้าย ได้เปรี้ยวทัศนียามาถ่ายทอดบทนี้ เชื่อเฉือนอารมณ์กับน้อย รับบทโดยนาวทิสานาถแฟนๆเตรียมเอาใจช่วยน้อยกันได้เลยค่ะ
เราเป็นคนที่เห็นใจคุณน้าฮะคุณน้าที่เขามีปัญหาเรื่องเรื่องลูกอะไรอย่างเงี้ยฮะจริง ๆ แล้วผมชอบคนหนึ่ง ทำให้อีกคนหนึ่งไม่พอใจ ก็เลยต้องเกิดการแย่งกันหน่อย ฝากผลงานนะฮะเลอสันนะฮะติดตามชมนะครับคมพยาบาทรับรองสนุกทุกฉากทุกตอนแน่นอนครับผม
ส่วนเมื่อวานนี้ไมค์ ภัทรเดชก็ไปร่วมคัดเลือกเกณฑ์ทหารที่จังหวัดขอนแก่นบ้านเกิด โดยไมค์จับได้ใบดำไม่ต้องเป็นทหาร ซึ่งไมค์ก็บอกว่าพร้อมช่วยงานราชการในส่วนงานอื่นต่อไปค่ะ